ช่วงจิตคิดบวก
ช่วงสุดท้ายของจิตคิดบวกคุณผู้ชมค่ะเรายังคงอยู่กับครูอ๊อดผู้อำนวยการมูลนิธิบ้านนกขมิ้นหลายคนทราบดีนะคะว่าที่แห่งนี้เนี่ยได้ดูแลเด็กๆมาแล้วมากมายเลยทีเดียวแล้วก็ส่งเด็กถึงฝั่งบางคนเนี่ยเรียนจบมีการมีงานทำกันอย่างมั่นคงแล้วเราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าที่ผ่านมาครูอ๊อดทำอะไรบ้างและปัจจุบันที่นี่ดูแลเด็กกลุ่มไหนกันบ้างเมื่อกี้เกริ่นเอาไว้เรื่องของมูลนิธิแห่งนี้
ครับผม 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 ครับ ครับ
ครูอ๊อดมาเจอได้เพราะว่าคุณพ่อเออร์วินเริ่มเริ่มเปิดจากการเป็นบ้านเด็กกำพร้าเล็กๆก่อนค่ะ
ใช่ครับ ครับผม คือทีแรกเนี่ยคุณพ่อวินเนี่ยก็ ก็ไม่ได้ตั้งใจเปิดนะ เพราะว่าคุณพ่อวินเนี่ยเป็นสจ๊วตสายการบินสวิสแอร์
ค่ะ โอ
แล้วตอนนั้นอายุประมาณ
้
ห้าสิบ กว่า คุณพ่อวินก็มีแผนว่าอยากจะอยู่เมืองไทย ครับผม
ค่ะ
ว่าชอบเมืองไทย
ค่ะ
ก็เลยไปเรียนมนุษยศาสตร์เอกภาษาไทยที่รามคำแหง พอไปเรียนปุ๊บก็ไปเจอเด็กเร่ร่อนที่ราม คล้ายๆกับผมเนี่ยครับ คนหนึ่งก็ เอ่อ แกก็ถามว่าทำไมถึง ถึงมานอนตามถนนตามอะไรแบบนี้ เด็กเพิ่งจะ แปดเก้า ขวบเนี่ยครับผม แกก็เลยบอกว่า เออ อย่างนั้นไป ไปอาบน้ำกินข้าวที่ ที่อพาร์ตเมนต์พ่อไหม เด็กก็ไป
อืม
พอไปเสร็จแล้วเด็กก็
อืม
ก็พาเพื่อนไปอีก ทีนี้เจ้าของอพาร์ตเมนต์ก็รู้สึก เออ ไม่ค่อยสบายใจ มันอาจจะกลัวว่าเป็นการรบกวนคนอื่น
ค่ะ
ก็บอกคุณพ่อว่า คุณพ่อน่าจะมาทำบ้านเด็กกำพร้าหลังเล็กๆนะ ตอนนั้นพ่อก็เลยกลับไปสวิต แล้วก็ลาออกจากการเป็นพนักงานสายการบินสวิสแอร์ แล้วก็มีเพื่อนของพ่อเนี่ยกลุ่มหนึ่งก็ร่วมบริจาคเงินมาประมาณ สามแสน บาท ก็เลยมาซื้อบ้านหลังเล็กๆ ตอนแรกบ้านนั้นเป็นหลังเล็กๆเลยนะ
ค่ะ
ฮะ แล้วก็ทำเป็นบ้าน บ้านหนึ่งสำหรับเด็กกำพร้าประมาณ สี่ห้า คน ทีนี้ เอ่อ พ่อก็คิดว่าจะทำ จะตั้งชื่อว่าอะไร
ค่ะ
ครูสอนภาษาไทยของพ่อวินก็บอกว่าเด็กพวกนี้นะเหมือนกับนกขมิ้นในเพลงไทยเดิม นกขมิ้นเหลืองอ่อนค่ำแล้วจะนอนไหนดี
ค่ำแล้วจะนอนที่ไหน
<laughs> ก็เลยตั้งชื่อว่าบ้านนกขมิ้นนะ
ก็คือเป็นที่พักพิงสำหรับเด็กเร่ร่อนตอนนั้น
อ่า แต่ตอนนั้นพ่อก็เป็นคนต่างประเทศใช่ไหมฮะ ก็ก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงเด็กกลุ่มนี้ที่จะชวนเด็กเข้ามาอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าผมเนี่ย อ่า มารู้จักกับผม ผมซึ่งเป็นคนไทยเป็นครูข้างถนน มีเด็กตามเยอะเลย แต่ปัญหาของผมคือไม่มีบ้านให้เด็กอยู่ของพ่อคือมีบ้านแต่ไม่มีเด็ก
ไม่มีบ้าน เหมือนพรหมลิขิตชักพาให้มาเจอกันจากนั้นพอครูอ๊อดมาเจอคุณพ่อเออร์วินที่มีบ้านอยู่แล้ว
ใช่มาเจอกันครับผม
แล้วครูอ๊อดได้มีส่วนร่วมหรือว่ามีส่วนช่วยการทำงานยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ผมก็ตอนนั้นผมก็ยังเรียนไม่จบนะ ผมก็ยังเป็น
ค่ะ
เอ่อ ครูอาสาสมัครอยู่ ก็มีส่วนในการพาเด็กจากถนนเนี่ยเข้ามาอยู่ที่บ้านนกขมิ้นเนี่ยทีละคนสองคน จนตอนช่วงนั้นก็จะมีเด็กมากขึ้นมากขึ้น คุณพ่อวินก็เลยไปขยายโครงการที่ สุโขทัยนะมีบ้านนกขมิ้นกลุ่มที่สองอยู่สุโขทัย
อืม
แล้วก็ ต่อมาก็ขยายไปที่เชียงใหม่และหลายๆที่ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เมื่อผมผมเรียนจบใช่ไหมฮะแล้วผมก็ทำในโครงการเด็กเด็กเร่ร่อนเด็กข้างถนนกับเวิลด์วิชั่นอยู่ระยะหนึ่งพอจบปิดโครงการผมพ่อวิ่งก็เลยมาชวนให้ผมเนี่ยมาทำงานที่บ้านนกขมิ้นก็มาตั้งแต่เป็นเป็นผู้จัดการและต่อมาเนี่ยพ่อวินก็เกษียณอายุพ่อวินก็ให้ผมขึ้นมาดูแลเป็นผู้อำนวยการครับผม
อืม ค่ะ ก็เป็นผู้อำนวยการตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา
ครับผม
แรก ๆ เลยเนี่ยที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นเราดูแลเด็กกลุ่มไหนบ้างคะครูอ๊อด
แรกๆเลยนี่จริงๆเป็นเด็กจากถนนเลยนะฮะเด็กเร่ร่อนเลยครับเด็กที่นอนอยู่ตามถนนเนี่ยครับผมื
เด็กข้างถนนเลย อ ม
ไม่มีที่อยู่ไม่มีที่พักอาศัยนอนอยู่ตามท้องถนนเด็กขอทานอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เด็กรุ่นแรกๆเป็นอย่างนั้นประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผม
ค่ะนี่แหละครูอ๊อดก็เลยมี
ครับ
ลูกๆหลานๆหรือว่าเด็กนักเรียนของครูอ๊อดเยอะแยะมากมายปัจจุบันเนี่ยค่ะที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นเนี่ยให้ความดูแลเด็กๆกลุ่มไหนกับกิจกรรมอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ใช่ ครับ ครับจริงๆรูปแบบของการดูแลเด็กๆในบ้านนกขมิ้นเนี่ยเนื่องจากว่าเด็กเนี่ยมีปัญหาเบื้องหลังคือครอบครัวของเขาล่มสลายแตกแยกนะไม่มีครอบครัวเราก็เลยจัดระบบการดูแลแบบเป็นครอบครัวสร้างครอบครัวทดแทนขึ้นมาในบ้านนกขมิ้น ในแต่ละครอบครัวก็จะมีสามีภรรยาจดทะเบียนสมรสถูกต้องแล้วก็จะมีเด็กที่อยู่ในการเลี้ยงดูในในแต่ละบ้านแต่ในครอบครัวของเรานะฮะสิบคนซึ่ง
ค่ะ
เป็นเด็กที่เป็นเด็กเร่ร่อนเด็กที่มาจากทางเหนือทางใต้ทางอีสานแล้วแต่มาผสมรวมกันแล้วก็อยู่ในครอบครัวเดียวกันครับผมเราดูแลจากระบบครอบครัวเพราะว่าเราคิดว่าถ้าเราสร้างสถาบันครอบครัวให้เขาใหม่เนี่ย
ค่ะ อืม
ทดแทนสถาบันครอบครัวเดิมจะทำให้เขามีมีกำลังในการที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไปมันมันเหมือนแนวเหมือนกับผมนะฮะตอนนั้นที่ผมก็เหมือนกับ
อืม
ครอบครัวมีพ่อก็ไม่มีเวลาผมก็ต้องไปอยู่กับปู่กับย่า
อืม ปู่กับย่า
ปู่กับย่าก็เป็นครอบครัวหนึ่งของเราที่เป็นแรงผลักดันขึ้นมาครับผม
ค่ะ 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 อ่ะ กลุ่มแรกก็จะเป็นเด็กเร่ร่อน
เด็กเร่ร่อน
แล้วก็กลุ่มอื่นๆล่ะคะ
ก็เด็กเร่ร่อนต่อมาก็จะมีเป็นเด็กกำพร้าบ้างเด็กที่พ่อแม่อาจจะทิ้งเขาหรือว่าติดคุกไป
ค่ะ ค่ะ
มันก็รวมอยู่ในนี้หมดเลยครับผม
อืม
ต่อมาเนี่ยพอเราพอเราเริ่มมีเด็กเหล่านี้เราพบว่าอันนี้คือแนวตั้งรับแนวที่เราจะแก้ไขต่อไปก็คือว่าเด็กที่อาจจะมาจากครอบครัวยากจน แม่เลี้ยงเดี่ยวแรงงานต่างด้าวหรือแม่เนี่ยไม่ไม่มีเวลาที่จะเลี้ยงลูกเพราะว่าต้องทำงานมันจะเกิดปัญหานี้เราก็เลยทำโครงการเป็นสโมสรเด็กที่เอาเอาเด็กเล็กๆเหล่านี้มาดูแลให้ในช่วงกลางวันแล้วก็ อ่า พยายามที่จะสอนแม่เขา พ่อเขา ที่จะให้เขาทำงานได้อย่างสบายใจโดยที่เราเหมือนกับเป็นการช่วยดูแลลูกเขาให้
ค่ะ ค่ะ อา
ฟรีครับในช่วงวันไม่
โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายครับ เพราะว่าคนที่จ่ายก็คือคนที่มาเยี่ยมผมนี่แหละครับผม
อ๋อ ผู้บริจาค ผู้ใจบุญทั้งหลายก็แสดงว่าที่นี่ดูแลเด็กทั้งมีแบบกินนอนอยู่ที่นี่เลย
ใช่ใช่ครับ ครับ
แล้วก็ดูแลเด็กที่อยู่กับครอบครัวก็มีแล้วก็เด็กที่มาเช้าเย็นกลับสำหรับพ่อแม่แรงงานต่างด้าวที่ต้องทำมาหากินใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่แล้วก็อีกประเภทหนึ่ง คือเด็กที่ยังอยู่กับบ้าน
ค่ะ
เราคิดว่าการที่เด็กเนี่ยสามารถอยู่กับครอบครัวได้เป็นสิ่งที่ดีที่สุด แต่ว่าอาจจะมีปัญหาว่าเขาครอบครัวยากจนไหม
ค่ะ
หรือว่าเขาไม่พร้อมในด้านต่าง ๆ เราก็สนับสนุนทุนการศึกษา ทุนอาหารให้กับเด็ก
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อาจจะมีการเข้าไปดูแลด้านจิตใจบ้าง ให้คำปรึกษาบ้าง
ค่ะ เอาจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเล่นโซเชียลจะเห็นนะรูปครูอ๊อดกับรูปมูลนิธิบ้านนกขมิ้นเนี่ยจะขึ้นมีคนแชร์กันเยอะมากว่าเราขอรับบริจาคเนาะของต่างๆค่ะ
ครับ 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 ใช่
แล้วเราไปรับถึงบ้านเลย
ครับ การ การไปรับถึงบ้านเลย เพราะถ้าเกิดว่าคุณโทรมาบอกเรา หรือว่าส่งคอมเมนต์มาบอกเราว่า อยากให้เราไป ไปรับของบริจาค เรารับหมดนะครับ
ค่ะ
อ่า จะเป็นเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า หนังสือ เครื่องไฟฟ้าเก่าเสียแล้วก็รับ ยกเว้นอย่างเดียวคือพวกเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันใหญ่
อืม
เรารับเราไม่รู้จะทำยังไง
คนยากลำบากคนลำบากอืม
นะครับ แล้วก็ อ่า เราไปรับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมขอให้อยู่ในกรุงเทพกับชลบุรี
ค่ะ
ระยองนี่ไปรับถึงที่เลย
ค่ะ
ส่วนถ้าเป็นจังหวัดใกล้เคียงกรุงเทพ อย่างพวก อ่า นครปฐม หรือว่าทางฉะเชิงเทรา อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
อาจจะต้องรอเราจัดสัญจร เพราะเราไม่ได้ไปประจำแต่ว่าเราไปรับไม่เท่าไรเราก็รับนะ
อืม อา
ถุงสองถุงเราก็รับนะครับผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไปรับแน่นอนแต่ว่าช้าหน่อย
งั้น
ครับ เพราะรถเราน้อยครับ
<chuckles> ได้หมดเลย ขอให้มีผู้ใจบุญเถอะ
ได้หมดครับผม
เดี๋ยวจัดคิวให้
จริงจริง ๆ โครงการนี้เราเป็นโครงการที่เราต้องการให้สังคมรู้จักการแบ่งปัน เพราะว่าผมเนี่ยทำงานด้านมูลนิธิมาหลายปีครับ
ค่ะ
ปัญหาปัญหาหนึ่งก็คือว่า คนก็บอกว่า "นี่อยากช่วยครูอ๊อดนะ แต่ว่า เฮ้ย เดี๋ยวรอ รอถูกหวยก่อนถ้าถูกหวยรางวัลที่
อืม
หนึ่งนะ ช่วยครูอ๊อดเต็มที่เลย" หรือว่า
ค่ะ
เอ่อ รอ อ่า ได้รางวัลโบนัส หรือขายอะไรได้ก่อน
ค่ะ
ตอนนี้เราก็คิดว่า ถ้าจะสร้างสังคมแห่งการแบ่งปันเนี่ย
อืม
เขาต้องแบ่งปันรอบตัวก่อนครับ
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินก็ได้นะ
จริง
นะครับ
ค่ะ
เสื้อผ้ามือสอง ของใช้มือสองผมรับหมด
ของเล่นไม่ใช้แล้ว อะไรอย่างงี้
รับได้หมดเลยว่าคือ
ค่ะ
คือพยายามทำให้สังคมรู้สึกว่า การแบ่งปันเป็น เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเขา โดยเฉพาะคนไทยชอบแบ่งปันอยู่แล้ว
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้ครูอ๊อดเนี่ยฝากสำหรับแฟนๆรายการเรานี่จะบอกว่าแฟนๆ
ครับ ครับ ครับ
Rama Square นี่เป็นผู้ใจบุญจิตใจดีเยอะมาก
ครับ
ถ้าเกิดว่าอยากจะแบ่งปันหรือว่าอยากจะมีส่วนช่วยให้กับมูลนิธิบ้านนกขมิ้นเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องการอะไรและสามารถช่วยเหลือได้ช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อันหนึ่งก็สามารถที่จะนำของมาบริจาคเราได้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งเราก็รับ ของใช้มือสองพวก เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า เครื่องไฟฟ้าเก่าเราก็รับ แต่ว่าไอ้ของนี้ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ปิดบัง เอาไปขายจริง ๆ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเด็กไม่ได้ใช้ผมเอาไปขาย ขายเสร็จแล้วเงินเนี่ยก็มาเป็นทุนการศึกษาให้เด็ก เพราะว่าเรามีปัญหาว่าเมื่อเด็กเรียนในระดับ อ่า ประถมถึงมัธยมบางทีบอกเป็นโครงการเรียนฟรีใช่ไหมครับผม แต่พอเรียนมหาลัยเนี่ยไม่มีเงินส่งเขาเรียนนะฮะ
ค่ะ อืม
เราก็รู้ว่าเอ้ยการเรียนถ้าจะยกระดับเด็กพวกนี้ได้ต้องให้เขาเรียนให้จบ
ค่ะ
ทีนี้บางครั้งเขา เขาอาจจะต้องเข้ามหาลัยเอกชน เพราะว่าสอบเอนทรานซ์ไม่ได้ ไม่มีต้นทุนในการศึกษาที่ดี เราก็เลยคิดว่าจะทำยังไง ก็มีโครงการรุ่นพี่ที่ ที่เขาทำมาก่อน ผมก็ไปศึกษาเขาอย่างวัดสวนแก้วมั่งอะไรพวกนี้นะครับ เราก็เอา เอาของพวกนี้มาเอาไปขาย แล้วก็เอาเงินมาเป็นทุนการศึกษา ก็ทำให้เด็กในบ้านนกขมิ้นเนี่ยจบการศึกษาในระดับมหาลัยหลายคนนะฮะ บางคนก็ไปเป็นครูแล้ว
อืม
เป็นพยาบาลก็มี เป็นครูก็มี ทำงานทั่วไปก็มีครับผม
ค่ะ น่าชื่นใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยครูอ๊อดค่ะ
ครับ ครับ
ก็หวังว่าใครที่ติดตามดูอยู่
ครับ
แล้วก็มีจิตศรัทธาเนาะ อยากจะไปแบ่งปันนะคะก็สามารถติดต่อมาได้ที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้นสังคมแห่งการให้ไม่จำเป็นจะต้องช่วยด้วยเงินอย่างเดียวนะคะ
ครับ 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 ครับผม
อ่ะ ครูอ๊อดค่ะ คำถามสุดท้ายอยากจะให้ครูอ๊อดได้เป็นการฝากดีกว่า เพราะคนแต่ละคนเนี่ยต้นทุนชีวิตได้มาไม่เท่ากัน อย่างครูอ๊อดเองก็ทราบว่าครอบครัวมีปัญหาทำให้เรากลายเป็นเด็กเร่ร่อน
ครับ
แต่อะไรที่ทำให้เราคิดดี ใฝ่ดี แล้วก็รักดีจนมีชีวิตดีแบบทุกวันนี้ แล้วก็ยังเป็นผู้ให้กับเด็กๆอีกมากมาย แนวคิดนั้นในการใช้ชีวิตของคุณครูอ๊อดคืออะไรคะ
ครับ ก็อันหนึ่งเนี่ย ถ้าเราคิดถึงตัวเราอย่างเดียว บางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะไม่แคร์กับชีวิตเรา เราจะทำตัวเสเพล หรือบางคนอาจจะฆ่าตัวตายก็ได้ แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปว่ายังมีคนห่วงเราอยู่
อืม
อาจจะเป็นพ่อ เป็นแม่ เป็นปู่ย่าตายาย หรือเป็นครูที่เขาห่วงเราอยู่ ความ ความห่วงใยของเขาเนี่ย มันเป็นพลังที่เราจะต้องทำให้เขารู้สึกสมหวังกับชีวิตของเราครับ
อืม ค่ะ หาแรงผลักดันอะไรก็ได้ในชีวิตเป็นที่ยึดเหนี่ยวให้เราเดินไปในทางที่ถูกต้อง
ครับ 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 ผม
วันนี้ได้ข้อคิดดีๆจากครูอ๊อดเยอะเลย แล้วก็ทำให้จุดพลังในการเป็นผู้ให้ในตัวเองเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับผม
เราก็ไปช่วยเหลือรอบๆตัวหรือว่าทำสังคมนี้ให้น่าอยู่ด้วยกันเป็นผู้ให้กันตามแต่กำลังของแต่ละคนด้วย
ครับผม ได้ครับ
เป็นกำลังใจให้ครูอ๊อดนะคะขอให้การทำงานไร้อุปสรรค
ครับ
แล้วก็มีผู้ใจบุญมาบริจาคเยอะๆด้วยนะคะวันนี้ขอบพระคุณครูอ๊อดมากๆค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม
ครั้งหน้าเราจะพาไปติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้กันที่ไหนและพูดคุยกับใครก็กลับมาติดตามกันได้กับรายการ Rama Square ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สดๆแบบนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาในทุกๆช่องทางเลยนะคะ วันนี้ครูอ๊อดและแนนขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ